สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่อ้อจะพามาผ่าลูกตาลกันนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลย มีลูกตาลประมาณเกือบสิบลูกนะคะ กับพร้านะคะ อันนี้มีคนบอกว่าเป็นมีมีดอีโต้แต่มันไม่ใช่เลย
เขาผ่าเหมือนมะพร้าวเนี่ย
มันเป็นมีดสับนะคะ
แกะเปลือกมันออกก่อนใช่ปะ
ทั้งบ้านก็มีอยู่อันเดียวนี่ล่ะค่ะ
หัวก่อนปาดหัว
ดูสิ
ผ่าเหมือนมะพร้าวอ่ะเนี่ยประมาณนี้
ก่อน
สับเข้าไปสับเข้าไป
ปาดหัวก่อน
อ่า มีการดู YouTube ด้วย
ทำนี้ออกก่อนเนาะ
ค่ะ
นี่ว่าผ่าด้วยวิธีไหน ผ่าแบบไหนนี่ไง
พอปาดหัวออกปุ๊บเราจะเห็นว่าลูกเนี้ยมันมีสามมีสองหรือมีหนึ่ง
อ่ะพอดู YouTube แล้วน่าจะดีขึ้นนะคะ
อ๋อ
ทีนี้เราก็เราก็แตะไปตามนั้นเหมือนที่
นี่เลย
ค่ะ
เรียนน่ะ
โอเคเห็นแล้วค่ะ
เขาให้ผ่าเหมือนมะพร้าว ตัดหัวออกไปก่อน อย่างนี้
แล้วก็ใช้ช้อนขุดค่ะถ้าพี่ใช้ช้อน
อ่ะเปลี่ยนท่าแล้วนะคะ เปลี่ยนท่าที่หนึ่งแล้ว นี่
คือผ่าไปนี้แล้วก็ช้อนขุดเลยเหรอ
เห็นลูกตาลแล้วนะคะ
ค่ะ
ว่ามีกี่
นี่ไง
เขาเรียก
มี
นี่ดิ
ช่องหรือเปล่า
สาม
ว่ามีกี่ลูก ว่ามีกี่ภู เรียกอะไรก็ไม่รู้นะคะ
อ๋อ ก็คือผ่าแล้วก็ใช้ช้อน
อันนี้ก็ดูต่อนะคะ
แล้วก็เชื่อไหมน้ำตาลโตนดอร่อยมากเลย
ยังงงๆกันอยู่
นะคะ
ค่ะ
นี่ก็สับใหญ่เลย
หวาน มีน้อย
เอายังไงก็ได้ที่ให้มันแตก นี่เป็นการผ่ามะ ไอ้เป็นการผ่าลูกตาลครั้งแรกเลยนะคะ เอากับเขาสิ นี่ไงใช้เครื่องทุ่นแรงเชาะ อืม แงะออกมาแบบนี้เลยนะคะ เคยเห็นไหมคะผ่าแบบนี้ แต่จริงๆแล้วใน YouTube เขาไม่ได้แงะหรอกค่ะ นี่ อ่ะ ลูกต่อไป เปลี่ยนลูกค่ะ เปลี่ยนลูก เอาลูกใหญ่ก่อน อ่ะ เปลี่ยนท่าอีกแล้ว อืม เมื่อไหร่จะได้เนี่ยลูกตาล อือหือ สับเข้าไป สับเข้าไป นี่ <laughs> ดูแล้วก็ขำนะคะ ผ่าได้ไง ไปเรียนมาใหม่เถอะ เอาสับ สับ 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 สับเหมือนหมูสับเลย นี่ไง <laughs> เละเทะไหมคะ อือหือ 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 เอาไงดี อือหือ อือ อือหือ เอาทีละหน่อย ทีละหน่อย มันมีเหรอผ่าลูกตาลแบบนี้
จะได้มันจะได้
จะบ้าตาย
สอนนะ จัก นี่มันไม่ได้แล้ว
<laughs> ผ่าเหมือนมะพร้าวเลย <laughs> ดูสิ เอากับเขาสิ โชะ โชะ นี่ นี่ มีเฉือนด้วย อื้อหือ อื้อหือ <laughs> ขำดูแล้วก็ขำ ขำตัวเอง
ค่ะอืม
ทำไปได้ เอ้ย มีกินด้วย เพราะว่าเข้าเนื้อ เข้าเนื้อก็กินไปเลย <laughs> จะเอาอีท่าไหนพิจารณา เอายก <laughs> ยกผ่าเหมือนมะพร้าวเลยยกเฉาะ <laughs> ไม่ไหว <laughs> โอ้ย เอาไม้สับต่อ เอาสับท้าย <laughs> แล้วมันสับหัวแล้วนี่สับท้ายด้วย นี่ ทุกวิธีทาง ที่จะทำได้ ชักจะเหนื่อยละ <laughs> ขำดูสิคะเละเทะหมดเลย โอ้โห ได้ลูกตาลแค่เนี้ย
อ่อนค่ะอย่างนี้ก็อ่อน
<laughs> นี่ เจาะกินเลย
อืมขมอ่ะกินอันนี้มันขม
เละตุ่มเป๊ะ <laughs> แต่ยังไงก็ยังได้กินนะคะ
หมดแล้ว
ท่านประหลัดบอกว่า ลูกตาลอ่อนมาก
เละ ตุ่มเปะ
อ่อนที่สุด
เละตุ่มเปะ
แต่ไม่น่ากิน เพราะว่ามันเละเทะหมดเลยค่ะ นี่ไง โอ้โห สุดยอด ไปเรียนมาใหม่เถอะทาริน
ไปผ่านไม่โดนขานั่น
ี
สวยงามสวางเลยค่ะโอเคสวยงามใส่ปิ้ง
กินเลยพอ
น่ารับประทานใส่ปิ้ง
แต่ถึงอย่างไรก็ยังได้กิน อืม อ่อนมาก สุดยอด